แหม่เฝ้าลอยกันมาแล้วถอยกันไปก่อนไล่พีดีซีเหมือนไม่ตันวะหน้องเอน่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล็กน้อยตรงนี้ครับเหลือเจ็ดสิบเก้าผมแล้วดูครับจองเส้นทับรอจองเส้นทับรอหมากระโดดเลยโอ้โหกระโดดพันแล้วเออไปแล้วนี่หน้าตันไปทีนึงเนี่ยเติมมาก่อนเลยเฝ้ารายสวยสวยแม่นมากมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอสัตว์ข้แคร็กข้แคร็กที่กบาลอย่างเงี้ยใช่จอนจอที่บุ้งรู้จักโคราชนะผม ไม่ฮ้บ้านอยู่ฝั่งทนนะฮะแล้วทีขอกลั้กขอกลักหัวเนี่ยจอนะจอดเอเส้นเกี่ยวอะไรฮะตรงนี้เริ่มงงเลยไม่บีซี่ีซีเห็นอ๋อเอ้ยมาดูกันนี้กอดดีกว่าเลยคะตัดมาที่ตรงบริเวณของแล้วกูบอกแล้วเชียร์ตัดมาเมื่อวานนี้ฟูเสนมาเว้ยคนดูแล้วดูแผนดูแผนขอลาวเตอร์เส้นน้ำหน้าให้ก่อนเลยเช็คมุมดีๆฮอะทางนาสุวัตเข้ามาแล้วขอไฟกันดีๆีแลนไป ไปให้สุดน้องครับไปให้สุดแล้วอยู่ที่แชมป์นะครับผมมาฮะจอเอาเส้นเฮ้ยเวลาเส้นรออยู่เวลาครับถอยหลังเรื่อยๆมาพีซีตันเบกไว้ก่อนสวยเย็ดแรกควันไฟวะผมว่าสไบไปที่เรียบร้อยเฮ้ยควันละมี่ครับควันละมี่ครับสวยวันเบกมารอการรีเทคกระทางของคราวนายกับระหว่างนี้รอกันมายังไงขึ้นมาก่อนจอร์นระบบยีจอเออเซนบอกรออยู่สำคัญซ้ายขวาซ้ายขวายังไงสเต็มวสเต็มวกเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยเต็มป้ายไปให้ชนกระทางของจอร์นโอเซนอาครับพีซีพีดีซีอ้อมหลังมาไหลลังมาพี เซตอเตรของซูเปอร์บเสจวยมาดีพีซีกูบอกแล้วมันเสยผมไป50กว่าทีมันไม่เก่งได้ไงสัสคงมีโชว์ไปหน่อยอิ่งทีนนี้แฉันบอกว่าได้พิซเทาราวก่อนแบบนี้นะจะเป็นบันี้กับบูเ็นในต่อเนื่องนะสำหรับราวที่สองอะโหแห่เล่หยดแล่คนดูเอมาีสวยดแร่ไปดู้ขแล้โเกัมหมือนกันูและลามมี่โดดมาจิขาโดดไป ลำมีซันแฮกฮะไม่หมดกระโดดยิงมาเร็วมาเร็วอ่าดูกันต่อเนื่องสเปกเตอร์5กระบอกออกมาในระยะแต้มที่2หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะเพราะว่าทางของเขานายเองค่ะจะมาเป็นคลาสสิกเหมือนกันขอดันยาวครับไข่แม่งบอกแผละครับผมมันมีมันมีมันมีคนนึงที่ที่ที่มันบอกเอ็มบอกว่าแพ้เพราะไม่ใส่แว่นหรือเปล่า อไอเอ็มบอกว่าทีมกูใส่แว่นสองสามคนยังเอามันไม่ลงเลยนะรอกันก่อนเช็คก,ก่อนค่<ไ>อนข<ๆ>้างที่จะเน้นเช็คตรงบริเวณของมิดจะเลือกเข้ามิดอีกครั้งหรือเปล่าเย็ดแร่แล้งาหางออกงา้างรออยู่มุมนี้ออกมาเป็นมุมบอดก่อนเลยแะยิงเคลียร์ไปอย่าเย็นต้องก้าวทีละก้าวจริงนะประมาทไม่ได้เข่านายบูมันเก่งอยู่การแข่งมัธยมศึกษาอีกครับแต่กูว่าไหวว่าดูจากชื่อชั้นแหละไม่ห่างกันมากดูจากชื่อชั้นแล้วไม่ห่าง อย่างนะตรงนี้ยังไม่มีคนนะคะชื่อเขามันไม่ค่อยน่ากลัวแบบเทนหรือแบบอะไรแบบนี้ป่ะเต็นท์สกีมอะไรเงี้ยดูฟังชื่อแล้วมันแบบมันเหมือนแบบเออมันน่ากลัวอ่ะอันแบบซีเน็ตอะไรเงี้ยอันนี้ชื่อชั้นแบบได้อยู่สูสีอยู่สูสีอยู่ที่บีทาวเวอร์นะครับผมเซฟต์นะครับล็อกอยู่แถวหน้าเอทาวเวอร์เหมือนกันใช่ค่ะอวิตี้เวลฮะเบรกกันไว้ก่อนนะคะด้านนี้โอ้โหเหมือนจะมีอัลเทอร์ช็อคมาด้วยนะโพสมาโลนเออว่ะที่ไม่มีโพสมาโลนใสยถอยหลบก่อนนะเพนเชลมาถึง ยุ่งเลยชื่อนี้จับในการปะหารครับผมลูกทริกอยู่แล้วครับเทนเชลเซปเออเยอะไรเงี้ยแน่นอนครับคาวเบิร์ดมาแบบนี้ฟอลไลน์เบรกไว้ก่อนในเนบูล่ามาจังหวบในควันเพื่อน พาจายวินดี้วันิตี้มาเรียบร้อยสวยละละเอาไปหนึ่งก่อนหน้านนี้ไหลเข้ามาเอามาดิลำ้าาลำในบุราหล่อใน,ในเออน,นั่นแหละไอ้สัตว์เล่นแม่งเลยถูกไวย,ยันแม็กินคีนแล้วพกเข้ามาเหมือนกันทาร่าทาร่าไม่ได้เหมือนกันเลยเหรอคนเดียวมาเมชก็าหยัดแม่เนี่ยแล้วก็ไปแพลนไปเรียบร้อยนบัตสน้องแมวบัตสเออถือบีดิ้งบีเออบีแม่งเลยสวย มีรู้ทำยี้ยอะไรแม่งบอกไอ้ตาแน้วแม่งดิไอ้บ้าบอกตาแน้วแม่งดิตาแล้วแม่งดิไอ้เี้ยถือมีดเลี้ยวเลยใช่ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าจะเป็นฟูมายแรกของคืณพูดเลยตาแน้วแม่งดิชัวใช่ค่ะแล้วก็น่าจะเป็นโบนัสดาวต่อเนื่องให้เลยสำหรับทางของเซนต์นะกับสเปกเตอร์ที่ยังอยู่กันครบนะคะต้องบอกว่าถ้าสังเกตรอบนี้นะรู้สึกว่าเขาเล่นละเอียดขึ้นมากๆเลยนะแล้วใจเย็นดสวยว่ะมีด่อนะคะ มันมีปัญหาเรื่องเสียงมันแบบนี้ว่ะทั้งที่เหมือนเดิมทุกอย่างนะเอาเท่านี้แหละกูไม่ปรับละ เหมือนเดินทุกอย่างมาตลอดเสียงเกมมาเบาไปใช่ครับมาแล้วมาจัดยุดอยากโคตรมาบอกเลยีทเผู้เซนโคตรโหดมเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้บอลาเบไว้ด้วยครับมีการเปิดเนราาดี่ครับเบรไว้ก่อนรับที่บีทาวเวอร์มันเล่นทุกเวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรใช้เวลาทุกวิอ่ะางคเไหนช็คนายหน่อยเช็คนายหน่อยเ็หปล่าตรงนี้แล้วู่นัตี้ีตเออ เอาแต่ตานมาได้ต่อเรื่องเลยไหมโวยไวแต่ยังไปชิ้ชาราล่าได้แต่ป้ามาแล้วตรงนี้เลยไม่โดนไม่โดนว่ะ คนนโหเละแล้วไปเช่นเดียวกันอเาอาครับสองร้อยสองครับเฮ้ยมันรู้มันรู้อ้าวแล้วรู้ตัวสุดท้ายต่องหนึ่งรอเลยด้วยกันต่องหนึ่งรอเลยด้วยกันมิชคนเดียวมิชคนเดียวเล่นด้วยการบัตหลังบัตลำจังหวะนี้ยังไงต่อสไปดตกเรีย้ยทุกหวยบัต super bax มาปิดชนะไปผมสามต่อหนึ่งก็ฟูเซนมาแล้วแบบแบบมาเหี้ยเลยี่ขนาดมันมาห้าสามต่อหนึ่งนะคะเราต่อเนื่องกันไปอ่ะเฮี้ยชนะวะขอยาวๆไปตรงเนี้ยหว่าชนะวะ คือแม็กเน่เราแบบขอแบบแรกแม่งมาแล้วว่ะแล้วบุกกเยอะด้วยแล้วบีสเน่ยแลล้วุกก่อนได้ไงประเด็นโอ้โหพีดีซีไม่เป็นไรเนาะการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาแล้วลัมมี่นี่แบบไหลมาแบบก๊อดก๊อดเลยเราเป็นโจทการันตีนะ นี่ไงอาปากไปทีตูบัสบอกนี่ตายพิชบ้าก็ตีตายนะยังไงก็ตายยังบอกไงตายน่าจะมีแถมไหมตายดีเฮียเสือากกระต่นะคะตรงนี้ค่ะยังคงเน้นในตับอสอยู่แล้วในส่วนทางของคราวนายเองเนี่ยค่อนข้างที่จะรับลึกอย่างที่พี่ชนบอกไว้แบบนี้ใครเลือกบริเวณด้านกลางไม่ค่อยจะมาตั้งรับเท่าไหร่ใช่ครับรับลึกไม่ลึกลามาเนี่ยน่าจะเป็นฟุเซน ฟูเซนได้เรอีเรบหือว่ทอน้ก่่อนตัดมาดูที่ส่วนองซเปบัสครัวแต่นับไอเทยนั่นไงนับใส่ผมงเอพีดีซีอนที่เนะคฟูเซนเลือกฟูเซนเลือก ไม่เป็นไรมันโจนขอเล่านี้ได้ไหมขอสี่ขอสี่ครับ IGL ส่วนใหญ่จะเล่นดบินไปนาคอนโทรลเลอร์เลยขอบคุณสี่ให้พี่ครับบายบายข้าในบูเออสวยน้องบูมาแน่้อะไรอ่ะมึงเอาลูกบ้องยีอนี่ีก่นว่งใหกอนเข้อเลยหรัลยสวยแล้วเข้าบอมเอแบบชิว แบบร่งๆโป่งๆเนี่ยเขาเรียกว่าทางสะดวกหลอยหหวิวานิตี้แต่มันมีสร้างนในส่วนขอมเออกูก็มีสัตทําไมอ่ะอันตีบีดะเนี่ยมันเอาแน่โคมความโคมความจ่นยี่้มาแวขล้ส โชซาต้อมไม่โดนมาแล้วไม่หายเลยกระชั้นลาบอุ้ยกันไปเหอนกันซูโม่มาแต่ร์ของซุภาพบุรุษพาโลไอสัตว์ไหนกันแล้วบีดีซีต้อตัดไปด้วยอีกสองคนครับจากอัพัลโหลแล้วสวยบัสอู้ยบาสคอยยิไม่ได้เหรอวะเฮ้ยโอ้โหกิ๊กไม่เป็นไรไม่เป็นไรช็อตนิดหน่อยช็อตนิดหน่อยช็อตนิดหน่อยโอ้โหไม่งั้นอะไฮไลท์แน่นอน อันตีเร็วไปนิดนึงเว้ยมูเมื่อกี้ก็ต้องถือว่าตัดไปได้ดีแล้วนะคะเราก็มันไกลไปมันไกลไปพยายามได้ดีเดี๋ยวรอหน้ามาดูกันรออันตีแล้วเราจะเข้าไปเอาสกรีนใช่ปะแล้วมันไกลไปอ่ะมันไม่วิ่งไม่ได้บบอแต่อเนื่องกันไปครับแบบนี้เชียไรไม่เป็นไรผมพิมพ์เข้ามานะฟูลซงฟูลเซนนะสามารถข้ามไข่ไปบ้างหรือเปล่าไม่รู้เลยเไปสวยจอนไม่ห่วงสกิลดีดีดีมันเสียเยอะเหมือนกันมาครับมีการวิทยุรลงถึงเซ็ตอยูนะครับมาวผิเราเซ็ตอยู่แล้วครับที่ตรงกลางนะครับ ใช่ถือว่าดีเฟกมาเมื่อกี้ฉับไวนะเสียหายไปไม่เยอะค่ะในเรื่องของเลือดของเขาพีดีซีครับสู้ได้นะสู้ได้นะบอกให้บิดเว้นยังไม่มีใครห้อยไอ้ยมันเล่นลึกจังวะแล้วเนี่ยอาจจะมีการปนป่วนที่หน้าเล่นลึกสัตว์อ่ะจะให้หน้าของเขารอรอเอาแล้วไหนบนเทเว่นบนเฮเวนบีอ่ะอุ้ยแต่เขาตายตัวเลือกมาตามหาก่อนเลยนะคะแบบนี้เห็นแล้วนะว่าเข้ามาตรงเลนของเว้นอย่างอยู่กลางสามเขารู้ไหมแล้วอุ้ยโอ้โหเลสโก้โอ้โหโรลลิงันเดอร์ ไ้ยเวลาหมดว่ะเพื่อนไม่ลังเลครับเซตาตรงนี้ครับยังไงกันแล้วเฝาเวลาอยากจะปามากๆเวลาปาจะเป็นจุดอ่อนของเราหรือเปล่าครับวางล็อกดาวน์มาด้วยนะครับผมลงไปถึงในส่วนของเวลาย้บตอนนี้ยังไงต่อแล้ววางสุกันไปสุกันมา สองกำแพงโค้งนะคอสบิวมาล็้กดาวตรงกลางยังไงต่อไหลมาแล้วใซเอใส่มาไสเอแล้วไหลมาไสเอแล้วไมแล้วมีแสดงตไปได้หนึแล้วโดนถอยกลับไปสเลยยังตรงนี้ว่าไได้แต่ว่าโดนเพดไปแล้วเหลือแค่ตวแคนเดียวมันโดนเวลาบีบแล้วตัวารกครับผมเพราะว่าลิฟต์มาขวางไว้ให้ฮะ เยพราะเขาต้องโอนเทนต์ต่างสุดยิงจริงๆเพราะว่าเขาใส่สูตรทุกอย่างเลยนะคะแล้วฟูเซ็นต์เขาแค่ว่าคือเขาเห็นเวลาบีบใช่ยไหมเขาสาสกิลก่อนเลยตีไปก่อนเลยเออเขาสาสกิลก่อนเลยไม่ให้เล่นเลยแบงการจ่ายสกิลทั้งหมดไปแล้วอนิตี้เนี่ยมาตัดก่อนครับสองคนแรกนะมิชก็มารอเอยนะโอ้ขอบคุณครับครับเออ่ลามเลมเลมเลเลสเฮ้ยรวยเอ้ยมันบอกรวยตาหน้ารวย เมื่อกี้รวยเมื่อกี้รวยต่อไปตรงโซนของแถวๆถบีนะครับรออยู่ที่หน้าบีนะครับผมตรงนี้มาป่วนที่หน้าเองก่อนต้ววงอ,องระวังเฮ้ยเฮ้ยเสียว่ะมึงอย่าทะลึ่งกดยิงในายสัตว์เสียทรงหมดเรียบร้อยแล้วครับผมเจอนเซนจอนเซนตัวคอสมีอยู่นะครับคอสมีอ้โหแม่งคอมโบกับตะนอนในเยี่ยดูดิแล้วแม่นจัดเดวเซอร์มาตรงนี้ลีฟเพียร์มาก่อนอ่ะโอ้โหโดนตัดเม็ดเลย ต่อล็อกกันมาพยายามจะโกนพีไฟกันไปเผื่อๆไว้ฮะแล้วด้านตรงข้ามกันช่ไหมสวยบั๊มาแล้วแล้วด้านนี้ตุ๊บวาเทสส่วนเส้ทางเขาใส่ตามาครับเคลียร์นะอกสีเกอร์ไปก่อนครับวนกับปลายบนกับมาครับผมเคลียร์สีเกอร์เพื่อนไปด้วยเห็นบั๊ค่อยๆมาสปาครับแซปปาตรงนี้เปิดดูรอเตปไปแล้วครับผมวันนี้ยังไงต่อครับแห่เพนเชลครับเพนเชลปลาปปาคลิกขวาไปนะเมื่อสักครู่นี้ฮะใช่ค่ะและมีแตกรอกันอยู่นะฮะตรงเรนแถวแถวเว้นนะฮะ ขึ้นต่อเลยไหมเหมือนจะโยกหรือเปล่าสรุปแล้วยังเวลาน้องย้ำค่ะอาจจะเลือกที่จะเล่นแถวบีแทนเอน่าจะต้องเวลาตัวคีย์แมนกดดันมากเวลาไม่คอยท่ามียิงคมจัดๆนะครับใช่เอทาวเวอร์ครับลุยครับชลล่าไม่คอยใคร มารับลึกเลยอรับอหน่อยด้านบนนะครับต้ชาร่ามุมน um> ี้ก็ต้องเช็คเช็คสวยใต้สวยแกตัวนี้ชาร่าสวยปะเอาละครับผมไปคุยดูเร็ว่ะผมปลดล็อกเรื่อยๆค่อยๆปลดล็อกมาเฮ้ยมีเบนไม่เคลียร์นะชาร่ามึงน่าจะรู้มึงแม่งเป็นคนที่ละเอียดที่สุดท่านที่เคยเจอมารู้รรูู้้อยู่บูทไทยอยู่ละบูทไย้ามาแล้วนะฮะตรงนี้เขาต้องเข้ามาคการจ่ใจที่จะจ่ายมาเป็นไวเปอร์พีชนะจากแรมมี่สแนคด้านนี่แป้งพงโมโดนรักกันดีกดจริงกดอเทงฝั่งนี้วันนี้ที่ดังและไม่ใหญ่าไปสได้ว้มารตง เอา,า,าอ่อยลาบปาสุดท้ายท้ายสองผัวค่ะเย้หูหข้าวได้ครับมาแบบจัดเลยนะตรงนี้มาดูแล้วเก็บแ้มที่เจ็ดกันไปโอ้โหอครับกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับผมเจ็ดต่อสามคราวนไหนอนะไรเนาะครับเป็นการเลือกพ <c oughs> อไล์ <ๆ S 1> <ๆ S 2> ไปไม่โดนมากกแหมไกด์นากกาดิงไลไม่มงถึงเพนเชลด้วยอีกหนึ่งทีฮะ ก็ยังไรมาสวยอยู่นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจเย็นอย่าแปมควันน้องเจป้าตรงนี้ปรติพันธ์บอกไว้ถอยออกมาก่อนยาแล้วเหมือนจะเปลี่ยนไหมอาจจะโยกเข้าเว้นแทนแต่ว่าเว้นเนี่ยจริงๆก็มีคนดักไว้อยู่แล้วใช่ครับแบบนี้ครับจะส่งเขาเรียกว่าความดีหรืองของคาวในซุปเปอร์ได้ยินว่ไซส์ครับอะไร ังไงสิลบมากนะพวกมึงดึงบอลกลับมาก่อนครับนั่นคือเทเลสคือที่อุ้ยเจ็บเจ็บนิดหน่อยเจ็บนิดหน่อยเจ็บนิดหน่อยผัดมนใส่อะตั้งหยุดไปเจ็บนะฮะเจ็บฟันเจ็บทุกท่านจะรู้อุ้ยเจ็บนิดหน่อยนิดหน่อยพีี่หัวใจกัะมาแต่ว่าตรงตรงนี้ชิมดาราสวนกลับมาได้เตต้าเหมือนกันเอาหน่อยอีกนิดนึงแต่ว่าเจ็บเจ็บหนักเลยจอเบิร์ดมาตรงนี้มีซันด้าว่า โ้ห <ITA> มาบนีเฟนซี่ร mm ูดมาลูดมาโอ้โหวิว่ามันไม่ตายเออได้อยู่เว้ยสวยวัดเด้อวัดเไอ้เฮียแม่วัดดูยูมีนโบใจเย็นใจเย็นค่อยเล่นันสองหนึ่งเลกันให้ได้รัาสสิกก็บอกเดียวเท่านั้นด้ยกันไม่ด้วยกันเฮ้ยมันเจ็บมีใครบอกไหมว่ามันเจ็บเจ็บอยู่แล้วเจ็บอย่แล้วแบบนี้ครับแล้ววันออนวันวันสวยบัเวยเอาให้ ถามสมุไรไปทีนึงแล้วมาดีฟิลสไปครับเขาบอกว่าหายใจไม่ทั่วท้องกันเลยนะฮะนักพากตอนนี้บอกว่าตายดีเย็ดแล้วโอเคขึ้นมาตรงนี้เป็นเจ้าต่อสี่อ่ะยังไม่แพ้เว้ยฝั่งตั้งรับเาได้การก่อนด้วยคนดูได้การแบบเป็นแบบกันได้พิรุพบุกไม่เป็นเหมือนกันนะอย่าใช้คำนั้นเดี๋ยวมันมาแน่บุกไม่เป็นไอ้ที่นี่เป็นวัดสุดไอ้เหี้ยแล้วก็พลาดครับมันประมาทมันแอบประมาทนิดหน่อย ตตออนหลังี่บัตยังยิงหัวอยู่เลยอ่ะว่าอาจจะค่อยเทว่าอะไรคุยสวยไม่พร้อมกันเท่าไหร่นะครับสวยมากสวยมากสวยจริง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 นักวควรจะเดินคู่กันครับเพราะว่าคลาสสิกเนี่ยสวยจริงสวยจริงก็ตามมแนนจะีีดดเลยย์ิ้อ มาดูกันต่อเลยรอบนี้เหมือนเขาจะเข้าไวไหมส่งมาเช็คก่อนให้ยังไม่ได้รีบเหมือนเดิมเอาเช็คแล้วเหมือนจะเหตุหรือเปล่าเมื่อกี้กระโดดเช็คไปเราไม่จับบอลเราไม่จับเลยอะนะอันนี้ไม่แน่มามมเ่าือกี้ดูกันต่อมาดูกันต่อแล้วพี่แสกรอกันอยู่แล้วบนแลบแล้วโผล่มายิงใส่คองแล้วลอยของตองบูลตรงนี้เทกันไปเทกันไปตองตองแล้วก็เลยมันฟอร์สมันฟอร์สอี๋อะโอ้โหฝั่งเขาเนี่ยฟอร์สสู้เลยผมแอบเอาเป็นสเปกเตอร์หนึ่งแล้วบูลด็อกในขอมของมิชครับอุ้ยเอาชนะได้ไหลชนะได้ไหลน้องๆ ชนะได้เป็นหกลุคือลุนลงนะฮะลงท่อมาที่เรียบร้อยครับชนะได้ไหลแค่นี้แหละก็เหลือกันสามต่อสามครับยังถือว่าดีอยู่เล็กน้อยนะเพราะว่าวอนตี้เนี่ยมีแค่เฟนซี่กค่บอกเดียวนะครับเฮ้ยยีิมิตสัดไปสิบหกตัวแล้วเนี่ยครับแต่ว่าเลือดของเขาเนี่ยไม่เต็มเออมึงเก่งดีว่ะก็รอดูค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาไหลมาด้วยกันนะเหมือนจะเข้าสองทางเลยไหมโอ้ชิบหายแล้วแล้วคนหนึ่งเนี่ยลาลาฮู้วี่ลาลารู้อยู่ว่ามึงเก่งตัดไปได้ก่อนหนึ่งทางแล้วหันกลับมาตร โอ้โหเตต้าเป็นคนโดนโอ๊ตจีอะไโดนหัวย oh ังคงรอกันอยู่ในไใจนาสั่นวัตีแอบแล้วล่าแอบยังไม่รีบยังไม่รีบแต่เขาต้องจะมีการเต้นมันอยู่ว่ามีคนมาแล้วผมโดนลากใส่แต่ว่าเซต้ายิงจเข้ามาที่หัวจราล่าหัวใต่กันไปปีตีคนสุดท้ายรอการเอาต์ช็อคส่งไปแล้วโดนเปรกไว้ดแนนโอ้ยข้างบนบีซีรู้อยู่แล้วรู้อยู่บีซีบีซีสายบนต้องเช็คก่อนายบนก็เวดีมากโอ้ยข้อศอกเหลือเจ็ดแล้วนี้ เซต้าครับและเป็นวินครับของคราวนายครับโอ้คือเมื่อกี้มันยากตรงที่ว่าเขาเหลือสองแล้วเขาคลอซอนมันเป็นเเาาารียยกวว่จิิตทออนไลน์เนี่ยแปลว่าเก่งแค่ออนไลน์ใช่ใช่ใช่พอออฟไลน์ปุ๊บมันไม่เอานอกเกมอีสปอร์ตเนี่ยมันจะมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ใช่ไหมมันเลยมีคำนั้นขึ้นมาเจอนะะคตรงบริเวณของบีทาวเวอร์นั่นเป็นการติ๊กลว่าใช่ครับเจอและหนึ่งตำแหน่งนะครับ มาสตาเพิ่มเติมครับเพียรบิทเบนก็เปิดเดมบลามาแล้วต่อย่าไปแซวมันแรงมันแรงอยู่นะครับมันนะฟอกไลท์ใส่มาหน้าทำนะครับผมวันนี้เรียบร้อยครับเวลามาสตรีมอย่าไปพิมนะฝ่ายล่ายยามาลิฟเดมบล์คิวไปเหมือนกันตันนี้เราโดนฟอกไลท์สุกมาเซฟป้าแต่ของบิทซีไปอีกหนึ่งเกมนี้มันหลายอย่างครับมันหลายอย่างมันกดดงกดดันนู่นนี่นั่นเลยอะเราตรงมุมนี้แล้วพ่สแนกพยายามจะนี่มาแต่สุดท้ายแล้วเป็นลีฟป้าปิดไปถึงสามคนเนี่ยเลือคนสุดท้ายคือซูเปอร์บาร์โอ้โหจะไปรับคมเขานะฮะลำ โอเล่ตี้บอกเอ๊ะใครตามมาข้างหลังเราเมื่อกี้นี้เอ้บาจะมีเหรอบัจะเหลาเมื่อกี้เอี้ยตรงนี้ข้าวนายต้องการอีกสองแต้มนะคะส่วนไอ้เหี้ยอย่างน้อยขอฝากหน่อยฝากแกเอามือเอามือแบบลูบมีดแล้วเมื่อกี้ฝากหน่อยฝากไว้หน่อยไงบัตลงยันที่ดาบแล้วเมื่อกี้จะฟาดอยู่นะไอสัตว์เรือจะไปถัดมานี่ฮะเฮ้ยใครวะโอ้โหแหน่เดีอยยวดตีนะยขำไม่ติดขำเลยฮะตอนนี้ หัวล้ออร่อยเกินแล้วซูเปอร์บ้านก็ขำเหมือนกันนะชมเมื่อกี้คู์บ้านขำมอนิตี้ขำพี่หลอกเหรอมึงหลบเหรอไอ้สันบอกโอ้เครียดอะไรวันนี้อะมาดูต่อผมไม่มีีเปนสีเดวริงที่โขงฮะคุณผู้ชมครับตีตึงขึ้นมาเล็กน้อยนะวันนี้ขอให้ตีตึงขึ้นมาเยอะๆดีกว่าเอ๊ะอย่างเลยบอกไปตอนแรกแหละยังไงก็เสียให้ภูเลนเล่นให้เต็มที่สุดละกันขอให้เขาสนุกไปกับมันแล้วก็ทำให้เต็มที่แล้วตรงนี้ยังไงบอกเคยยิงอ๋อไปก่อนยิงก่อนไปก่อนแหมพี่ฟายบอกเผื่อแต่อเกิน มาครับจอนเซนกลับมาดูที่เมชครับได้อยู่11เด่ะเฮ้ยไรที่นี่เข้ามานีแล้วเหรอตรงกลางครับเอาล้ําปากคุยเลยนะพยายามจะให้เขาเรียกว่าเคลียร์ตัวใกล้กันก่อนครับวาลเรดาวสร้างหานการไปแล้วเหมือนจะไปเอครับคุณผู้ชมครับ วนมาหน้าเอกันแล้วแบบนี en <SL> ้ยังไงครับปล่อยการ์ดไลนเขาซ้ายไปก่อนก็มาดูที่เอครบวิตี้ครับไหลเลียดมาซ้ายมาแบบนี้มาฟอลไลน์ใส่ไปฟอลไลน์ใส่มาแล้วเรียบร้อยพินิตี้แต่ไลเป็นห้าของเซป้าแต่นของวิตีไปชกันไคนนึ่งอ่ะเกือบแล้วมึงแม่งเป็นแฟนทอมมนเราหน้าจะตายเกือบแล้วชึงาเป็น่้านบนแนทอมมาเราหน้าจะตายเฮ้ยเฮ้ยนหนย่ง้นได้ยูฮ้ยมว้ยนฮ้วเฮ้ัเฮ้ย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 เมันเฮ้ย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 เั้ยเฮียเฮ้ยเ้ยแห้ะตัวเดียว เตาได้อยู่ยัยยงไงสมามต่อสี่จำนวนคนได้เปลี่ยนแต่ว่าเขาแพลนไปที่เรียบร้อยแล้วลนะคะต้องตัดสินใจในการเข้าดีๆค่ะชัว่าตอนนี้มีเป็นเนื้อเดียว เอาหน่อยเว้ยมันจะเอาแล้วม you know mm. uh ันจะเลสโกแล้วจ่ายชูสองแขนแบบนี้รอโรลิงเันเดอร์โรลิงเันเดอร์ไปแล้วซ้ายกระโดดยิงเย่งกันไปก่อนซ้ายมือเข้าซ้ายมาแล้วเหมือนกันเฮ้ยสวยสวยเฮ้ยไหล่ยาวมามิดสุดตาไปถึงคนเหมือนกันโดดเถิดกับมันตะลักของเซต้าเหมือนกันซาลามตะลักของไมิสแสดงเฮ้ยเรียบร้อยดแต่พวลคิวไปลากมาลากไปยาวๆสวยเออจ่อโรเซ็ตปิดงานทันไหมทันทันไหมทันเออทันนะเอาเว้ยทันนะทันทันทัน จบการมากกว่า5ซีซั่นอ๋อ11ต่อ5กันไปนะครับหวาดเสียวกันเลยทีเดียวนะในแต่ละช็อตของเราโอ้โหมาดูดีเพย์กันสักเล็กน้อยัะอะไรนะนี่ฮะซีซั่นผมไม่ใช่นะนั่งฟังเสียงสไปอย่างเดียวครับิ๊ดนะคือเวลาจบใช่ไหมเราตายไปแล้วเราไปนั่งดูสไปายไม่กูเห็นไปปืนดอกมาเว้ยชอบเหลือเกิน ไอเฮียนี่เดินเอาไม้ไปตีแม่งค์ทีนีสัตว์เนี่ยไอเฮียคุณนึกว่าฮอลลีวูดมาเองไอสัตว์ทำองค์ทำแอคเดี๋ยวรอแล้วได้แต้มก่อนใจเย็นแม่กว่าไม้ตีแม่งค์ทีดูเกมต่อเลยครับผมทีมไฟสายไปที่มิดเอนต์กันก่อนครับเทเบเซอร์ส่งมาเช็คไอต่ออะไรไหมละไปดูใช่ครับเมื่อกี้เหมือนจะเห็นลัมมี่นะแล้วจ่ายมาตรงนี้ไก่ท้งไล่เช็คไปหนึ่งรอบยังคงเจอในจอเซนรออยู่ในมุมเดิม แซปป้าแซปป้าผ่านไปผ่านมาผ่านไปแล้วผ่านมาผ่านมาผ่านไปเคาะบูมบอดไปก่อนปล่อยไปที่มิดเว้นครับเฮ้ยล้ำน้องงมาตรงนี้แล้วมีต้องดีดนะะแล้วด้านนี้ค่ะค่อยๆไหลเข้ามาอุ้ยระบาดดูบูมบัดมีคโดตรรับอยู่เห็นแล้วเมื่อกี้มึงไม่เห็นหรอโอูปตรงนี้เข้ามาแล้วโอ้โหหันกลับมาไซต์ตาไปก่อนนะแบบเบรกเอาไว้จอโนเซนจอนถวยจอนนี่อะโอ้โหงานตอนนี้กายดิ้งไล่มาขาวแม่พี่ลิปบอกคันหัวโอ้โหแซปป้าตายง่ายเหลือเกิน ยังรอยังคงรออแล้วรอ,อกันต่อนะคะเรอบนี้วัน,นิตีไหลามารวมตัวกันตรงบรเว็นของการาจ่ะ เฮ้ยอะไรทีรเปิดือย้องกันอยา้วเหรออย่เน้องเปลี่ยนมุมเล่นไหมอยู่เล่นหรือยู่สิดแล้วตรงนี้เนี่ย่างกลางมากสวยเอออยมันจนมันจนมันจนรมันจนแน่ยังไงต่อโจเซตของลิฟไปได้เหมือนกันเมื่อสักครู่นี้ต่อนี้แบบนี้ต้หนอเหมือนกันจังหวะนี้ต่ออมาอิ่มร้อยบีดีซีปิดงานหกต่อสิยังไม่ขึ้นห้ร้ผม รอบหน้าสวยๆฮะถ่ายไหเขามีการในก่อนนะคะเพราะจริงๆแต้มของเขาเองยังนำอยู่ค่อนข้างเยอะใช่ครับรอบนี้หวังจะไปไหนวะต้องทำไงครับติงานได้นะทีมเอเนี่ยมีแค่แบบห้าตัวเก็บตัวสวยล้ำสวยล้ำไม่เป็นไรหาข่าวรู้ว่าอยู่กลางตัวนึงสวยล้ำใช่เลยพี่ซีรอบสวยรู้อยู่แล้วอีกตัวนึงได้ข่าวเยอะข่าวเยอะข่าวเยอะข่าวแน่นรู้แล้ว

เขามาฮะจอนโอเซนจำมายังไงมีอยู่นะลูกซอตรงนี้ชาล่าจะเย็นๆรอเขาอยากรู้อยากเห็นวไวตี้เขาลงต่ำเขาลงต่ำเฮ้ยวไวตี้เฮ้ยเข้ามาแล้วคือไหวเออเออยังมาดิเพี่้มมันต้องการเพียอะไรอะตัวเดียวน้องตัวเดียวน้องแฟดจอนยังไงอ่าแฟดไม่ออกสวยพี่โพสสวย

ตายตายดิเหี้ยชัดเลย<า>ชัดเลยชัดเลยวัน<า>นี้ตอ่ะได้เหี้ยนิ่งไปบ้างนะฮะนิ่งบ้างรู้สึกว่าคราวหน้า,นาเนี่ยจะล่าเลยเกินไปแล้วตอนเนี้ยผมมองว่าเซบ้าจะรุนแรงสุดยอดว่ะ เดี๋ยวมาดูเรงนสอนว่ารอบนี้น่ากลัวค่ะคาวนมีกันถึง3เมแล้วทางโชตสปเปอร์ด้วยทางคอสซิยวแลวมถึงโดริเด้วยตรงนี้พยายามจะอัดเข้าไปก่อนกดพีฟาอัดออกไปแนี้ติดตลกอดเลยนะตรงนี้ของีชเป็นไวเอฟิชอบเล่นเหมือนไม่รู้เหมือนโง่ชอบเล่นเหมือนโง่ชอบแล้งนะแบบแล้งแบบไอ้เออเอาเหมือนเชียร์อย่อ้เหรับ อเซนจะถือเป็นอเปี้อปงปงเฉยายเฮ้ยอ kind of ันติเราเยอะมาก่อขอสักตัวนึงก่อนจอนมีการรออยู่จากจอนเซนนะคะถือมาเป็นโอเปเรเตอร์เหมือนกันเยอะมากได้แน่เอาไอเข้าแรงีลงเอจ่ายมา่อยจอยแล้วโชว์ส็อปเปอร์มายิงทะลุไปเยบร้อยมีดีไอรอนแมนขาด เฮ้ยพวกมึงอย่าติดตลกดิเฮียลองๆกูหลุดโฟกัสเลยสัดอสเกมพังเลยสัดสวยจนโอ้โหสวยมาได้เหลือกันอยู่สามต่อสี่่ะใจเย็นๆนะค่อยแง่งกันมาแล้วมิชระวังตรงนี้เขากระโดดเข้ามาชาราล่าเอาหุแล้วภาพตัดไปอีกแล้วตรงนี้ขอยตัวขอยตัวมาครับมิชมิชยังไงครับ เล่นเวลาเล่นเวลาเล่นเวลาลออยู่ที่แม่นจังวะเป็นเอาจอเซตไปแล้วร้อยก็ตายไปได้สองวันี้มาเซตาแล้วเปฟอรไลไปซ้ายผมชนราแต่ของนี่ครับแหมเป็นทั้งแม่งยิงบ้าสาดซ้ายก็โอยขวาก็โอยนี่อย่างเซตาระบัมพิลล่าเราขึ้นแมบช้อยไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วค่ะสมรับทางของฟูเซนตัวเด็กพิธีเปล่าวะคืออะไรวะถือว่าทาได้พยายามได้ดีแล้วนะครับ นี่ยในตรงก็แก่เหมือนโดนเบรกไว้ก่อนแล้วอะแต่ว่าจ่ายตซัพเปอร์สวนเลยใช่ครับชมชอของเซตาครับดูรีเฟกเขาอ่ะไอ้ยันนิกมาลาวเดี๋ยวเย็นแม่พังเลยสัตว์มึงอย่าชวนติดเล่นดีนิกเขากำลังโฟกัสเกมอยู่เขาต้องรักครับตรงนี้ครับโคชของฟูเซนด้วยเป็ดแร่เลยสัตห้าท่านนะครับ นี่แม่งนะโอ้โหเ,เขียดเ,เขียดน้องกูเรีเยดไสลจอครับต่อด้วยจอโรเซนเลยครับมาดูกันนะรอบนี้ราวที่20ค่ะเล่นยังไงโอเค,อ,เคอ,อยู่ตรงรามเงเฮ้ยอามาดีมิดอีฮีอยมาดีเอากูเงลงรอเนะี่ยดูดิมึงจะไหวกูกไหม โอ้โหจะได้แดงอยู่แล้วไม่ใช่ของไรเราเว้ยเนี่ยเราเราไม่ได้ยิงง่ายๆหรอกตั้งแต่ตอนที่เหมือนเหมือนตอนที่ป้านโดนแบบเดียวกันเลยถึงจะเป็นคนละทีมแต่ก็เนี่ยเดี๋ยวโดนนู่นเดี๋ยวโดนนี่ที่อะไรเต็มไปหมดไม่รู้วายจะได้ยิงคือเขาจะทาให้สไนฝั่งเขาได้ล็อกก่อนอ่ะถ้าล็อกก่อนมันเนี่ยเนี่ยแล้วจอนต้องไปปาดพอจอนปาดปุ๊บก็จะโอเคเจตานอนก่อนไม่ได้มึงจะตาขาด เฮ้ยเกือบแล้วเราตรงนี้มืนถ้ามันถล่าตัวไปอีกหน่อยน่าจะหายรนะเราเนี่ยเปลียจุดลงมาด้านล่างแล้วเราภาพมาดูตรงมิดบ้างเาเปิดมาตรนี้เฮชอตสมิดแสนะ กูจะได้และได้ไอ้นี่ด้วยตัเขาเรียกว่าตัดบอลยแับวเฮ้ยล้วดูไอ้สกายมาดิร่จอนไมาเฉโอเคจอนเนหน่อยหลังเข้าเพื่อนตรงนี้โอ้โหเห็นมงกนโอ้โหย็ดแม่มังกรในจอนโผล่เป็นลำเลยจอนมังกรโผล่น้องโชูเออจอนเขาหลั จับยาวไม่ค่อยจับยาวไม่ได้เลยจอนมังกรโผล่ดิเหลืออยู่สามคนค่ะแต่งไปได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเยมาเป็นลำเลยสัตว์เขาเห็นเต็มเบ้าเลยย่าเต็มลำเลยนมังกรโผล่ตัวนี้ต้องทำให้ได้ยากมากที่สุดเลยครับในการสร้างดาเมจครับ แต่ว่าแรมหนึ่งนะถ้าเป็นวิวมูนน่าจะไม่เห็นหนอนอ้าวไอ้่นี่เล oh. ่นใต้สะดือไอ้นี่คิดอะไรเนี่ยสกปรกมากไอ้เยวี้ยมังกรก็มังกรดีเกี่ยวอะไรกับหนอนาียย่่เูอป็สทต